ทำไมเราถึงต้องไหว้เจ้าที่ เจ้าที่คืออะไรนะครับ ใครได้เห็นคลิปนี้ถือว่าคุณเป็นคนโชคดีนะตอนนี้อาจารย์อยู่ที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ มาทำความเข้าใจเรื่องของเจ้าที่กันหน่อยนะครับ เจ้าที่ไม่ใช่เจ้าของที่นะครับ แต่ คนโบราณเขาเชื่อกันว่าเป็นเทวดาที่คุ้มครองสถานที่แห่งนั้น นะครับ คนที่เชื่อและคนที่อยากประสบความสำเร็จและอยากแบบร่ำรวยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เขาก็จะไหว้กันนะครับ ดังที่จีนเขาก็จะมีตีจูเอี้ยะของคนไทยก็จะมีศาลพระภูมิศาลเพียงตาศาลเจ้าที่ นะครับ เป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นการบูชาเทวดา นะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จและร่ำรวย นะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากไหว้เจ้าที่นะครับ ก็ เวลาอาจารย์ดูเนี่ยอาจารย์ก็จะเอาเดือนปีเกิดเข้ามาดู แล้วก็เลขที่โฉนดนะครับ กำลังของดวงดาวเนี่ยจะสามารถบอกได้ว่าเจ้าที่เนี้ยเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นมิตรเป็นศัตรูชงหรือว่าส่งเสริมนะครับ นะ นะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์ขออนุญาตไหว้เจ้าที่ก่อนนะครับ ขอทุกท่านที่ ชมตรงนี้ขอให้มีความสุขและโชคดีครับ